ร้านอะไร แล้วก็มีโรงหนังด้วยครับ นี่ก็เป็นนี่ครับย่านโซนรถตู้ จอดกันนี่ฮะ ไปตามที่ต่างๆครับ มีห้องน้ำแล้วก็มีท่ารถตู้อยู่ด้านนู้น นี่ท่ารถตู้ฟิวเจอร์ นะฮะผมก็เมื่อมาถ่ายนี่ก็มาพักที่นี่ครับ Hop Inn สวัสดีครับพบกับผมมานพินกับ channel feelthai ใน YouTube ครับ นี่ก็เมเจอร์รังสิตนะฮะ นู่นฟิวเจอร์พาร์ครังสิตส่วนตรงนี้เนี่ยมองเห็นแต่ไกลครับ โรงแรมฮ็อปอินน์รังสิตมีที่จอดรถนะครับ และอยู่ติดกับ ท่ารถตู้ ตรงหลังเมเจอร์รังสิตเนี่ยครับ เดี๋ยวไปชมกันข้างในครับ ก็เข้ามาในอาคารครับ แบบก็จะคล้ายๆกันหมดนะแบบแปลน นี่ก็เข้ามาในห้องครับ โรงแรม Hop Inn นะฮะ ราคาก็800 บาท แต่ราคาพวกนี้มันขึ้นลงตาม ฤดูกาลนะครับ แล้วก็แล้วแต่ช่วงด้วยนี่ช่วงโควิดนะฮะ มีปลั๊กไฟหัวเตียงนะครับ แล้วก็ มี ผ้าเช็ดตัวครับ แต่เรื่องราคานี่เช็คกับพวกเว็บจองโรงแรมเนี่ยจะดีที่สุดนะครับ หรือว่าโทรถามตามเบอร์เวลา search ใน Google Map นะฮะ ตรงนี้เนี่ยอยู่ตรงรังสิตพอดีเลยแล้วทำเล เหมาะกับคนที่ไปต่อรถตู้มากครับ ถ้ารถตู้อยู่ตรงนี้ นะฮะรถตู้ รังสิตนะครับ ส่วนข้างบนนุ่นโทนเวย์แล้วก็นุ่นถนนวิภา นะฮะ นี่มีตู้เย็นนะครับ แบบแปลนก็จะเหมือนกันนะฮะ นี่ครับมีตู้เย็นแล้วก็ มีน้ำให้2 ขวดอยู่ด้านนู้นแต่ไอ้นี่โอเลี้ยงของผมนะฮะ เก้าอี้นั่งกาแฟทำงานก็นั่งกินกาแฟนั่งทำงานได้ตรงนี้นะครับ Wi-Fi แล้วก็มีทีวีนะแต่ว่าส่วนใหญ่ผมไม่ค่อยได้ดูทีวีแล้วครับ คนส่วนใหญ่ก็ไม่ค่อยดูทีวีกันแล้วนะเดี๋ยวนี้ นี่ก็ห้องน้ำครับ มีสายฉีดครับมีน้ำอุ่นนะฮะ แล้วก็ อ่างล้างหน้าครับนะฮะมีกระจก แล้วก็ปลั๊กไฟสำหรับเสียบไดร์เป่าผมตู้มีล็อก2จังหวะนะครับอันนี้มีกรล็อกอีกอันหนึ่งแล้วก็ มี ใส่นะครับแล้วก็อันนี้สามารถส่องดูได้ว่ามีใครมาเคาะประตู คือว่าคนเคาะประตูเป็นใคร มีที่เปิดขวดตรงนี้ด้วยนะฮะ นี่ ตอนแรกผมนึกว่าเป็นห้องต่อเนื่องกันนะ ที่โคราชเนี่ยผม ก็เลยไม่ได้เปิดแต่ว่าอันนี้เป็นระเบียงนะครับ อันนี้สามารถออกมาได้แล้วก็เป็น ตู้แอร์ อยู่ตรงนี้แล้วก็มีอันนี้น่าจะเป็นที่เขี่ยบุหรี่ครับผม ข้างหน้าก็มีที่จอดรถนะครับโรงแรมฮ็อปอินเนี่ยเขาจะเน้นที่จอดรถ เงินท่ารถท่าตู้รถตู้รังสิตครับตัวนี้มีบอกด้วยนะครับ ว่าแม่บ้านชื่ออะไรเป็นผู้บ้านและได้ทำความสะอาดฆ่าเชื้อบนพื้นผิวทุกชนิดตามมาตรฐาน hop inn เพื่อ ใส่ใจทุกรายละเอียดเพื่อความปลอดภัยสูงสุดอะไรอย่างเงี้ยครับไปตรงนี้นี่ก็เมเจอร์รังสิตครับของกินเยอะแล้วข้ามฟากไปนู้นก็เป็นฟิวเจอร์รังสิตนะฮะ โรงแรมนี้ก็อาจจะเหมาะสำหรับคนที่ จะมาต่อรถเข้าสนามบินนะก็ยอมเสียค่าแท็กซี่เพิ่มอีกเพราะว่าน่าจะประมาณ100เศษๆก็จะไปถึงสนามบินดอนเมือง แล้วพบกันใหม่ครับกับ Channel feelthai ใน YouTube เก็บเรื่องราวการเดินทางมาฝากกันครับผมสวัสดีครับ